สวัสดีครับและนี่คือรายการ
สวัสดีค่ะ
StarClub Close to เอ้นี่เรามีท่าด้วยนะ
Close to ใช่ค่ะเพิ่งคิดกันสดๆร้อนๆเลยทีเดียว
เนี่ย ย้ำกันอีกทีย้ำกันอีกที StarClub Close to
Close to
ก่อนอื่นพี่ต้องขอถามก่อนว่าน้อง Apple ครับน้อง Apple ปิดเทอมหรือยัง
ปิดเทอมเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยสอบเสร็จแล้ว
สอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่พี่เป็นห่วง MD หายไปไหนอะ
MD เขาก็ไปสอบเหมือนกันค่ะมีภารกิจต้องไปสอบเหมือนกันนะคะ
อ๋อ โอ้ยคิดถึงตอนเราเรียนนะ
เออพี่ดิวจบแล้วนี่ไม่ได้ไปสอบ
พี่คิดถึง ถูกต้องแต่ว่าพี่รู้สึกว่าตอนเราเรียนพี่มีความสุขอะอยู่กับเพื่อนเรียนเสร็จกลับบ้านเล่นเกมนอนไม่ต้องคิดอะไรมากมายตอนนี้เราทำงานแล้วใช่
อืม อันนี้ทำงาน ค่ะ
ครับผมแต่ว่าพี่ก็ยัง happy กับตอนนี้อยู่เพราะว่าเราทำงานเนี่ยเพื่อสร้างความสุขให้ทุกคน อย่างเช่นวันนี้เนี่ยพี่ก็ไปสรรหาเราสองคนก็ไปสรรหาเรื่องราวของศิลปินที่คุณรักมาฝากกันอีกเหมือนเดิม และช่วงนี้เลยครับผมช่วง close up นะครับผมเราจะนำแพลนชีวิตของเหล่าดาราที่คุณชื่นชอบเราศิลปินที่คุณชื่นชอบ มาเผยแพร่ให้คุณรู้กันว่าเขาจะไปที่ไหนไปยังไงไปอะไรภายในอาทิตย์นี้ครับผม
เออ ใช่แบบ close up กันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ กับช่วง close up ใครที่ได้ไป meet and greet กับพี่บี้ก็มีความสุขสนุกสนานแจ่มว้าวกันทั่วหน้าเลยนะครับผม
โอ้โหสมัยนี้นี่พี่ดิวนี่สมบัติสำนวนจังเลยนะคะเนี่ย
เอาไม่ได้ก็คำเขาดี เพลงหน้าบัดนาวนี่มันมีคำแบบว่าเอามาใช้แล้วมันแบบเฮ้ยมันเท่ดีนะ
อ๋อนะคะ เออแสดงว่าตอนนี้พี่ดิวจะแบบเป็น art ตัวพ่อแบบเอาคำพูดฮิตๆนี่มาทำงาน art หรืออะไรคะ
พี่จะพูดไม่ได้ถ้าไม่มีเพลงดีๆ แบบนี้
แน่
เวลาพี่ไปที่ไหนเนี่ยเวลาเจออะไรดีๆ เฮ้ยจะแดมแจ่มว้าวมากอะ
จะได้เออนะคะณบัดนาวเลยทีเดียว <laughs> ค่ะ
นี่เป็นไงล่ะ ถูกต้องครับผม พูดถึงหน้าบัดนาวแล้วตอนนี้พี่ๆมีซิงเกิลใหม่
ชื่อเพลงว่าคนเดิมของเธอ
คนเดิมของเธอนี่จะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเศร้ามานะ เศร้าซึ้ง
เออเศร้า กินใจอ่ะ
ถูกต้องนี่เราเปิดให้คุณผู้ชมฟังหลายครั้งแล้ว คุณผู้ชมก็ได้ฟังเพลงตามคลื่นวิทยุต่างๆเรียบร้อยแล้ว ไปดูเพลงนี้ดีกว่าครับดราม่ามาเต็มจริงๆ
จริง จริงๆค่ะเศร้าซึ้งกินใจทุกอย่าง
ถ้าเกิดชอบนะครับ ดอกจัน1230132ให้รหัสที่
เอ้ยไม่ใช่
<laughs> ดอกจัน 1230003แล้วถ้าออกครับผมก็ดาวน์โหลดได้ทั้ง
ดอกจัน1 2 3 0 0 0 3
MV แล้วก็ดาวน์โหลดได้ทั้งเพลงเต็มด้วยครับผมถึงช่วงเวลาของพี่บ้าง
เพลง ใช่แล้ว อ่ากิจกรรม
ถูกต้องวันนี้เนี่ยมันเป็นวันประกาศผลของพี่แล้วนะ
โอ้โหย
กับกิจกรรมจับคู่ cover เพลงที่รักหรือที่พัก
อืม
ตอนนี้นะครับผม ชื่อของผู้โชคดี อยู่ตรงนี้แล้วครับ ไม่
แต่ว่าไปนี่ก็เห็นใจพี่ดิวเหมือนกันนะคะเพราะว่าเห็นโอ้โหนั่งคัดเลือกแบบหลายวีคมากที่แบบลำบากใจเพราะคนก็ส่งมาเยอะมากแล้วก็แต่ละคนเนี่ยโอ้โหร้องเพลงกันได้สูสีกันมากๆนะคะยังไงก็
ดีใจ เฮ้ยจริงๆ ถูกต้อง
ต้องฝากพี่ดิวเนี่ยช่วย train เขาให้
แน่นอน
ออกมาดีที่สุดเวลามาร้องในรายการเราจะได้ไม่เขินอายเออ
แน่นอน แน่นอน แน่นอนทุกคนที่พี่เลือกมาแล้วเนี่ย ก่อนจะมาร้องเนี่ย พี่จะทุ่มเทสุดความสามารถ
โอ้โห
นี่พี่ลงทุนไป take course นะ
จริงเหรอคะ
พี่ไปเรียนร้องเพลงมาเพิ่ม
เพื่อสอนคนที่จะมา
สอนตัวเองเนี่ยแหละ
อืม นะคะแล้วก็ไปสอนเขาต่อ
<laughs> ใช่แล้วก็มาสอนเขาต่อสอนเขาต่อนะครับผมยังไงเนี่ยทุกคนครับรอคอยจับตารอดู
เออ จับตา
เด็กปั้นที่ผมภูมิใจ
จับตาเราดู
ตาก็มีอยู่แค่นั้นไม่ต้องจับมากหรอก
นะคะ
เด็กปั้นที่ผมภูมิใจนำเสนอ
อืม
รายการของเรานำมาให้คุณผู้ชมได้ชมแน่นอน
โหอยากเห็นแล้วอ่ะ
<laughs> แต่ตอนนี้ ไปชม MV เพลงที่รักหรือที่พักของผมดีกว่าครับผมขอบคุณทุกคนที่ดาวน์โหลด ขอบคุณทุกคนที่ตอนนี้กำลังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็กดดอกจัน1230132แล้วโทรออก
อืม
ขอบคุณทุกคนที่ตอนนี้กำลังทำแบบนี้อยู่
ใช่
<laughs> มีใครทำไหม
มีต้องมีอยู่แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพลงนี้เพราะจับใจฟังแล้วมีความสุขนะคะฟังแล้วมีความ
สุขยังไงเบ่งเศร้าแอปเปิ้ล
อ้าวน้ำเสียงเพราะๆคนร้องหน้าตาดีมันก็ต้องมีความสุขอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าจะให้มีความสุขมากกว่านี้เราต้องไปเจอช่วงนี้กัน
อ๋อใช่
Hip Recommend ค่ะ
ใช่ครับผมพูดถึงช่วง Hip Recommend เนี่ยวันนี้เราจะพูดถึง Summer
แต่ช่วงนี้นะคะต้องไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะช่วงหน้ารับรองได้มาเจอกับ Hip Recommend ประเด็น summer จะเป็นยังไงต้องติดตามกันเลยค่ะ
ชื่อของจองนะ
ประเด็นซัมเมอร์
ครับ อ่ะก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าช่วง summer เนี่ย Apple นึกถึงอะไร
ช่วง summer เหรอคะก็ต้องมีอากาศร้อนอากาศร้อนแล้ว
เดี๋ยว ก่อนเราขยายความก่อน summer แปลว่าอะไร
แปลว่าฤดูร้อน
และฤดูร้อน Apple นึกถึงอะไร
นึกถึงสิ่งที่ทำให้เราคลายร้อนอย่างทะเล ลมพัดเย็นๆน้ำเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพลงชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
ทะเลก็บิกินี่ได้นะ
บิกินี่
บิกินี่ก็เห็นแบบว่าเวลาไปทะเลคนก็ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น มันก็คลายร้อนไม่ได้อีกแบบหนึ่งนอกจากเป็นคลายร้อนเขาด้วยเป็นอาหารตาเราด้วย
อ๋อ ของพี่ดิวคนเดียวแล้วกันนะคะ
ถ้าเกิดของพี่เนี่ยพี่นึกถึงอาหารเวลาหน้าร้อนเนี่ยกินอะไรเย็นๆน้ำมันสดชื่นว่าจะเป็นน้ำแข็งใสเป็นแตงโมเป็นไอศครีม
อืม
นี่ก็เป็นสิ่งที่พวกเรานึกถึงแต่ว่าช่วง Hip Recommend วันนี้ผมเราจะไปถามเหล่าสตาร์ที่คุณรักว่าหน้าร้อนนี้เขานึกถึงอะไรหน้าร้อนนี้เขามีอะไรมาแนะนำว่าคุณควรทำกันบ้างครับกับช่วงนี้ครับ Hip Recommend ครับครับผมแต่ละคนก็มีสิ่งที่มา
Recommend
recommend พวกเราแตกต่างกันไปแต่เมื่อกี้เห็นหน้านดแบบๆไม่ใช่แวบสิเห็นหน้านดเลยอ่ะ
อ๋อใช่ ไปถามพี่นนท์มาด้วย
ครับผมเห็นหน้านดแล้วพี่นึกถึงทะเลทันที
ทำไมคะ
เพลงเก็บไว้ทำกับแฟนไง
อ๋อ
นี่
เห็นพี่นนท์ใส่กระโปรงเป็นสาวฮาวายเต้นอยู่ริมทะเล
ใช่ ใช่เอาตั้งแต่ตอนยังไม่ดู MV ก่อนพอดนตรีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเป็นจังหวะเรเก้พี่ก็นึกถึงหาดทรายทะเลสายลมแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องโน้ตก็เต้นเพลงนี้ได้น่ารักมากด้วย
อยากดูแล้วอ่ะ
อยากดูแล้วเหรอ
อยากดูแล้ว
งั้นไปชม MV เพลงนี้เพื่อคลายร้อนเลยดีกว่าครับผมเก็บไว้ทำกับแฟนครับ
เก็บไว้ทำกับแฟน
คุณผู้ชมครับ และนี่ก็คืออัลบั้มของน้องนทครับผมตอนนี้เนี่ยถ้าใครมีไว้ในครอบครองแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณจะได้งานดีมีคุณภาพที่สร้างสรรค์ไปครับผมแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีหาซื้อได้แล้วตอนนี้ทุกแผงซีดีทั่วประเทศครับ
ใช่ ใช่แล้วก็ต้องซื้อของแท้กันด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้ว
ถ้าของปลอมนี่
<laughs> ถ้าของปลอมมันจะได้แค่ข้างหน้านี้ไปไม่ได้ข้างใน
ข้างในนี่ก็ถือว่าเจ๋งมากๆนะคะ
ใช่นี่เป็น เหมือน scrapbook นะ
เขาออกแบบเองด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
จริงเหรอ มีรูปที่น้องโนตวาดเองด้วยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่
นี่ไง นี่รูปที่น้องโนตวาดเองนี่ก็วาดเอง
ก็วาดเอง ใช่มีบางรูปที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นก็มีนะคะ
อุ้ยแต่มีเพลงหลายเพลง
ใช่
ชอบเพลงไหน Apple ฟังหมดยัง
เพลงเขิน
เพลงเขิน
เพลงเขินนี่เป็นเพลงที่แบบได้มีโอกาสดูคาราโอเกะเขาแล้วพี่รถเต้นมันมาก
ยังไงเต้นยังไง
เต้นแบบโอ๊ย
ยังไงยังไง
โอ้ยเราเต้นไม่เหมือนหรอก
อะไร
ต้องไปดูกันเองนะคะแต่ว่า
อันนี้ไงเขินจนหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็เลอะเทอะเอาไปฟังจากแผ่นจริงดีกว่า
เกินเลยเธอ ต้องไปฟังเองเราลองที่ไม่เหมือนแน่นอนนะคะ
<laughs> สำหรับพี่พี่ชอบเพลง Just Fine
Just Fine
เป็นเพลงแรกที่ทำให้พี่รู้จักนท
แต่งเอง อ๋อจริงตอนประกวดเดอะสตาร์
ใช่แล้วแล้วเขาก็แต่งเพลงนี้เพราะมากแล้วก็เล่นอังกะลุงเล่เนี่ย
ไม่ใช่กูคูเล่
<laughs> ไอ้อังกะลุงเล่เพราะ
อังกะลุงเล่
น่ารักมากเด็กคนนี้นะครับเก่งดีมีพรสวรรค์น่าสนับสนุนครับผมซื้อได้เลยและช่วงหน้านะครับผมสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของน้องฤทธิ์เรืองฤทธิ์เนี่ยห้ามพลาดเพราะว่าในเซนเนี่ยเขาจะไป
อ๋อ close close
โค้ชแบบใกล้ๆเลย
เขาเป็น guest รัก
ปาร์ตี้คอนเสิร์ตรักหนึ่งคำจดจำตลอดไป
ค่ะ
เฮ้ยเขาใช้สิทธิพิเศษนะ
สิทธิพิเศษแต่ก็ดีที่เขาทำงาน ขยันทำงานนะคะอุตส่าห์เก็บมาให้พวกเราได้ชื่นชม
<laughs> เซน เซนขอโทษเถอะไม่ว่านายทำงานหนักแค่ไหนอ่ะค่าตัวเท่ากัน
ใช่
ช่วงหน้าเจอกันครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ อย่างที่สัญญาไว้เมื่อเบรกที่แล้ว
อ๋อ
เราจะพาไปเกาะติดพาไปตามติดชีวิตของฤทธิ์ในงานคอนเสิร์ตปาร์ตี้รักหนึ่งคำจดจำตลอดไป
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ได้ข่าวว่าตอนช่วงท้ายของคอนเสิร์ตเนี่ยพี่ฤทธิ์นี่ได้พูดแบบโอ้โหตรึงตราตรึงใจได้ข่าวว่าโอ้โหน้ำตานี่ท่วมฮอกันเลยทีเดียวนะคะ
ต้องใช้ผ้าห่มซับอะ
ผ้าห่มซับแล้วก็บิดแล้วก็มาซับต่ออีก
ทิ ชชู่ไม่พอต้องใช้ผ้าห่ม
ยังไม่พอนะคะแล้วก็ guest ของงานนี้นี่โอ้โหแจ่มๆทั้งนั้นทั้งพี่กันนภัทรพี่โตโน่ภาคินรวมไปถึงพิธีกรของเราพี่เซนปฏิภาณนั่นเองค่ะ
ครับ นี่เขาก็ไปทำงานไง
ใช่ไปทำงานด้วย
นอกจากไปร้องเพลงแล้วเนี่ยเขาจะนำภาพนะครับผมทั้ง close แบบใกล้ๆ close แบบใกล้ๆเลยแล้วก็ภาพแบบมุมกว้างแบบ fish eye มาให้ดูด้วย
Fish Eye ใช่
ดูกันหลายๆมุมไปเลยนะครับผมกับช่วงนี้ครับผม
Fish Eye
Fish Eye นะช่วงสนุกก็สนุกกันเต็มที่ช่วงซึ้งก็น้ำตาแตกไหลพรากกันเลยทีเดียวพี่เชื่อว่าแฟนคลับของฤทธิ์ทุกคนเนี่ยยังไงก็จะไม่ลืมความทรงจำดีๆกับฤทธิ์แบบนี้แน่นอน
หลายภาค เหมือนกับชื่อคอนเสิร์ต
ถูกต้องแล้วครับ
รักหนึ่งคำจดจำตลอดไป
ถ้าเกิดใครคิดถึงน้องฤทธิ์เนี่ยก็ รายการ StarClub ของเราก็จะนำข่าวคราวของเขามาฝากอยู่เรื่อยๆและก็ไม่นานเกินรออึดใจเดียวเท่านั้น5
ใช่แล้วค่ะ
ปีเดี๋ยวก็จบแล้ว
ใช่แล้วอีกนิดเดียวนะคะแฟนคลับก็ไม่ต้องเศร้าเสียใจอะไรไปพี่ฤทธิ์เขาคงไม่หายไปหรอกนะคะ
ใช่ครับผม <laughs> ครับผมแต่ถ้าเกิดใครซึ่งตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ากำลังแบบเฮ้ยกำลังอินอยู่กับสถานการณ์นี้เนี่ย
อ๋อ
งั้นฟังเพลงนี้ดีกว่ารักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับผม
รักหนึ่งคำ ก็เชื่อว่าแฟนๆของพี่ฤทธิ์เนี่ยไม่มีทางลืมพี่ฤทธิ์แน่นอนนะคะแล้วก็จะจดจำตลอดไป
ถูกต้องครับ ถูกต้องแล้วครับผมพูดถึงเรื่องความจำพลัดพรากจากกันไปพี่นึกถึงเดอะสตาร์8ตอนนี้เลย เขาก็ต้องจากไปทีละคนทีละคน
อืม ทีละคนสองคนแต่ละวีก็ทำน้ำตาไหลกัน
โอ้ยเราพูดแล้วเริ่มเศร้าเบรกก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเดอะสตาร์8รอคุณอยู่ครับ
ค่ะหลายๆคนเขาต้องชอบกันมากแน่ๆเพราะดูจากคอมเมนต์ใน YouTube แล้วนี่เขาบอกว่าไงบ้างนะคะพี่ดิว
นี่เขาบอกว่าชอบค่ะชอบผลงานของพี่รุจหน้านี่เดี๋ยวดูโอ้แต่คนโหคอมเมนต์ดีงั้นเลยอ่ะ
อ่า
ชอบนี่อันนี้ บอกประมาณว่า พี่รุจเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้มีดีแค่หน้าตาอย่างเดียว
ความสามารถ
มีผลงานเพลงที่เป็นคุณภาพด้วยแล้วก็สามารถครองใจแฟนๆได้มี 3-4 ปีมาแล้วยังครองใจแฟนๆได้อยู่เลย
สุดยอดมากๆเลยนะคะอย่างนี้
เยี่ยมจริงๆเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องมาก
พูดถึงรุ่นน้องแล้ว
ๆ
นึกถึงนี่เลยค่ะ The Star 8
ใช่ใช่
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะที่จะรู้ว่าใครเป็นแชมป์ของ The Star รุ่น 8 ตื่นเต้นอ่ะ
คิดว่าใครอ่ะ
อุ๊ยมันต้องอยู่ในใจดิ
บอกไว้นะ
แต่ก็มีคิดไว้แล้วนะคะว่าใครน่าจะได้เป็นนะคะเพราะดูจากความสามารถของน้องๆแล้วสูสีนะปีนี้
ครับผม ใช่สูสีมากและที่สำคัญเนี่ยอย่าปล่อยให้เหตุการณ์เกิดขึ้นโดยที่คนที่คุณชอบเนี่ยชอบอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าเขาต้องไปรอดแน่นอนเขาต้องไป
แล้วก็คิดว่าคนโหวตเยอะแล้วเราไม่ต้องโหวตก็ได้
ไม่ได้ต้องโหวตครับผมพิมพ์ดอกจันตามด้วยหมายเลขที่คุณชื่นชอบส่งมาที่หมายเลข
4242899 นั่นเองค่ะแล้วก็วันนี้แอปว่าแอปจะไปเชียร์นะน้องๆ
เหรอ
พี่ดิวไปด้วยกันเปล่า
โอ้ยพี่ติดธุระอาเจ
โอ้โหน่าเสียดายนะครับอยากลองแบบไปเป็นคนดูบ้างอะคือปกติก็อยู่บนเวทีอะไรอย่างนี้แอปไปมา2 วีคแล้วทีนี้ว่าจะไปอีก
โอ้คิดถึงพี่มาพี่เบพี่โจ้อะเวลาเขาคอมเมนต์เนี่ยเวลาเราร้องเพลงเสร็จเวลาเขาคอมเมนต์นะเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เราจะเป็นยังไงบ้าง
คิดถึง เออ
โดนอะไรบ้างวะ
โดนอะไรบ้างวะมีวีคก่อนออกแอปโดนชมดีใจมาก
อ๋อก็แล้ว
แล้วก็ออก <laughs> นะคะแต่ว่า
มันก็เป็นการพิสูจน์ความสามารถของเราไงแต่พี่ว่านะกรรมการที่เขาคอมเมนต์ทุกคำเนี่ย
ใช่ค่ะ ติดเพื่อก่อ
กรรมการเหมือนใช่กรรมการเหมือนกระจกที่ทำให้เราเห็นตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเราโชว์เนี่ยเรามองไม่เห็นตัวเองหรอก
ค่ะ ใช่แล้วก็คงคิดว่าเราทำดีแล้วแหละแต่ต้องให้คนดูเนี่ยเขาเป็นคนแบบพิจารณาว่าเราเป็นยังไงนั่นเอง
ใช่ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดนี่น้องแอปไปดูคอนเสิร์ตวันนี้
ค่ะ ใช่
แล้วถ้าเกิดมีผู้ชมทางบ้านอยากจะไปดูคอนเสิร์ต week หน้าล่ะ
ง่ายมากเลยค่ะแค่พอจบคอนเสิร์ตเนี่ยพิมพ์ทีนะคะแล้วก็ส่งไปที่ 242899 เท่านั้นเลยค่ะ ถ้าทีมงานเนี่ยเขาเห็นข้อความของเราเนี่ยเขาจะคัดเลือก แล้วก็จะติดต่อเรากลับไป
นี่แต่ทุกคนต้องทำใจนะเพราะว่าบัตรคอนเสิร์ตเดอะสตาร์เนี่ยทุกคนอยากได้มากแล้วก็มีคนส่งเข้ามาขอเยอะมาก
ทำใจ อยากได้ แย่งชิงกัน
ใช่ถ้าเกิดใครโชคดีได้ไปผมก็ยินดีด้วย จะได้ไปฟังน้องๆร้องเพลงสดๆกันแต่สำหรับตอนนี้
ไปฟังกันก่อน
กับ MV เพลงนี้ครับผมเพื่อดาวดวงนั้นครับ
เพื่อดาว
อย่าลืมโหวตอย่าลืมเชียร์น้องๆที่คุณรักด้วยนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
เราต้องลากันมาแล้วนะครับหมดเวลาของรายการ StarClub แล้ว
หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันนี้เพิ่งวันเสาร์พรุ่งนี้ยังมีต่อ
ไปเจอกับพี่เซนแล้วพี่ไอด้า
ใช่ครับผมพรุ่งนี้มีใครมาบ้าง
พรุ่งนี้น้องพินต้า
น้องพินต้าทำไมอ่ะมาเหรอ
น้องพินต้าเราจะไปล้วงความลับค่ะ
โอ้ยตัวแค่นั้นมีความลับอะไร
นั่นน่ะสิ อยากรู้ว่า อยากรู้แล้วก็ต้องอดใจรอใช่ไหมพี่ดิว
ถูกต้องแล้วพรุ่งนี้พบกับรายการ
ค่ะ
StarClub กับไอด้าและก็เซนครับผมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ